บึงบาเรานี่แหละตำบลบึงบาเรานี่แหละค่ะเสร็จแล้วเรือนแก้วนี่อยากจะพูดถึงที่มาที่ไปของน้ำมันเหลืองซึ่งมาจาก เภสัชกร ชื่อดังของเมืองไทยนะคะท่านก็ถือว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงในวงการเภสัชกรนะคะท่านท่านผู้นี้ก็อยากให้ท่านเล่าที่มาที่ไปว่าน้ำมันเหลืองนี่มายังไงดีอย่างไรนะคะค่ะสวัสดีครับพี่หมอพี่หมอสาเมธแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสาเมธฮะเป็นเภสัชกรฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันเหลืองเนี่ยก็มีอยู่ทั่วไป แต่สูตรนี้เป็นสูตรโบราณแรง
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ของคุณปู่นะฮะ
อืม
แล้วก็ มีสมุนไพรที่ใช้หมัก แล้วก็ มี สารที่ให้ความร้อน เช่นเมนทอลพิมเสนการบูนยูคาลิปตัสอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมแนะนำให้ทำเพราะว่า ทำให้แม่บ้านเนี่ย
อ่า
แถวตำบลบึงบาเนี่ยมีงานทำ
อ่ามีรายได้
นะแล้วก็เป็นสินค้า ที่ชาวบ้านทั่วๆไปทำได้ผมก็ให้คำแนะนำแล้วก็คอยดูแลการผลิต ก็ไม่ก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะฮะหนึ่งเป็นสินค้าที่ มีคุณภาพแล้วก็ช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้นะขอบคุณครับ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอทำกับมือเลยนะคะพี่หมอโอ้เนี่ยสัมภาษณ์พี่น้อยหน่อยพี่น้อย
นี่เลย
รินทองอ่าสัมภาษณ์หน่อยนี่ทำกับมือเลยนะเนี่ย
คน คน คนประกอบอยู่นี่กันเลยค่ะเนี่ยอ่า
เนี่ย ค่ะ
ประกอบใส่ถุงประกอบน้ำมัน
อ่า อ่า
อ่า แล้วก็มือเคล็ดมือยอกมือบวมเออ
อ่า
มือเป็นอะไรเนี่ยนวดไปด้วย
อ่าฮะ
บำรุงเป็นหวัดก็
ค่ะ
นั่นกันไปด้วยทุกๆคนไม่ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
โควิดไม่กลัวเลยค่ะอยู่กับน้ำมันตัวนี้
โควิดไม่กลัวทำอยู่กับบ้านเราเนาะ
ไม่กลัวโควิด ใช่ใช่ใช่เราไม่ไม่ไม่ได้ไปไหน
อ่า ทำกันสามสี่ห้าคนก็ได้เนาะ
อ่า พอเราเป็นอะไรหน่อยเราก็นี่น้ำมันตัวนี้เอาอยู่
อืม อืม อ่า
ก็ขอแนะนำด้วยนะคะทุกทุกท่านด้วยค่ะ
อ่าปวดเมื่อย
อืม
ค่ะขอบคุณกับพี่น้อยอ่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนอนสาหน้างามนะคะ อยู่ที่หนองเสือค่ะ
อ่า
คือน้ำมันอันนี้นะคะ เออคือของเรือนแก้วใช่ไหมคะน้ำมันเหลืองเรือนแก้วนะคะ
ค่ะ
สรรพคุณดีมากเลยนะคะนี่ข้อสำคัญคือว่าพวกแม่บ้านเราเนี่ยมีรายได้เพราะคุณหมอก็คิดค้นสูตรขึ้นมาให้
เออ ค่ะ
พวกเรามีรายได้ที่มาที่ไปก็คุณหมอก็อธิบายแล้วนะคะแต่ว่า ทีนี้ส่งที่ไหนใช่ไหมคะพวกเราก็ขายทางออนไลน์มั่งอะไรมั่งส่งตามบ้านอย่างนี้แหละค่ะให้ญาติพี่น้องได้รู้จักนะคะมันเป็นผลดีสำหรับทุกคนนะคะคนเฒ่าคนแก่ใช้ได้หมดเลยนะคะแถมยังมีรายได้แล้วก็มีที่ส่งด้วยค่ะ
อืม อ่า อืม อ่า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ก็ น้ำมันเหลืองนี่นะคะ ก็ ขอรายงานชื่อนะคะ
พี่มาริสา
ชื่อชาลิสานะคะ ก็เป็นแม่บ้านอยู่หนองเสือเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ทำน้ำมัน น้ำมันเรือนแก้วนี่นะคะ ก็ใช้ดีค่ะ แก้ปวดเมื่อยนะคะ
ทำกับมือ
ปวดเข่าปวดข้อนิ้วล็อก ใช้ได้หมดเลยค่ะ หรือว่าเราเป็นหวัดคัดจมูกนี่ก็โอเคเลยนะคะ ใช้แล้วแป๊บเดียวค่ะ ก็หายใจโล่งเลยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำมันเรือนแก้ว ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ใช้แล้ว
เออ พวกพี่ๆจะได้มีงานทำ
ไม่ปวดไม่เมื่อย
ใช่
ด้วย
นะคะ แล้วก็
ข้อสำคัญคือ
จ้ะ
ในชุมชนเรามีงานทำเนาะมีรายได้
ค่ะแล้วก็แม่บ้านที่ทำนี่ก็จะมีรายได้ด้วยนะคะ
อ่า ใช่
ค่ะ แล้วก็ช่วงโควิดนี้เราก็ลำบากยากมากเนาะ
อ่
ใช
เราก็มาทำอันนี้
า
่
ก็ยังช่วยให้เรามีรายได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วยสนับสนุนนะเออ
ค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็จากอ่า ความคิดที่หล่อหลอมกันมานะคะและเพื่อที่จะ สร้างงานสร้างรายได้ให้พี่ๆน้องๆเรานะคะ เรือนแก้วจึงได้ อ่าทำน้ำมันเรือนแก้วขึ้นมาโดยการ ควบคุมของเภสัชกรของพี่หมอสามีค่ะก็สิ่งที่ทำก็ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายค่ะท่านผู้ชม หวังว่าจะให้เราเนี่ย มีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็มี รายได้เป็นการสร้างรายได้เป็นเรื่องสำคัญเพราะในสถานการณ์โควิดก็ไม่รู้จะไปทำงานไหนนะคะแล้วคุณพี่ๆก็อายุมากอายุน้อยก็นั่งทำได้ค่ะทำง่ายๆง่ายๆก็เชิญนะคะถ้าใครอยากมาทำมาอะไรก็มานั่งทำจ๊อกๆแก๊กๆนะคะเป็นการสร้างรายได้อยู่กับบ้านนะคะโดยไม่ต้องไปที่โรงงานเดี๋ยวนี้โรงงานก็ปิดตัวมากมายไปหมดก็เลย ทำให้คนตกงานขาดรายได้แต่มาที่นี่น้ำมันเรือนแก้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะมานั่งทำกันคุยกันไปทานข้าวกันไปถึงเวลาก็จิ๊กจิ๊กสัมพันธ์ทไมตรีกันบ้างนะคะก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ทำกันสี่ห้าคนนะคะก็ที่นี่ก็อากาศโล่งๆสบายค่ะพี่หมอมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
แล้วผลิตแล้วผลิตจะไปส่งที่ไหนครับ
ค่ะ แล้วการผลิตนะคะตอนนี้ก็พูดถึงนะในสถานการณ์อย่างนี้ก็คงไม่ได้ไปเร่ขายอะไรตรงไหนใครต้องการก็มาที่ตำบลบึงบาจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเรือนแก้วจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะที่ ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือแห่งนี้อ่าเดี๋ยวจะแจ้งเบอร์โทรศัพท์ทางหน้าจอแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะมีร้านค้าออนไลน์ของเรานะคะของพี่น้อยก็จะมีร้านค้าพี่ชาลิสาก็มีร้านค้า พี่ก็มีร้านค้า
ค่ะ
เออค่ะแล้วก็ เรือนแก้วก็มีร้านค้าออนไลน์ก็จะ อ่าเจอกันในร้านค้าออนไลน์นะคะน้ำมันเหลืองเรือนแก้วก็เจอกันนะคะแล้วมีสินค้าอีกมากมายเนาะเพราะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยุค
แต่นี่เอามาแค่เป็นบางส่วนเฉย
มันเป็นบางส่วนเพราะนี่มันเป็นยุคเขาเรียกว่ายุคยุคไอสถานการณ์โรคติดต่อ ใครก็ไม่อยากจะออกไปนั่งร้านแล้ว
อ่า
ร้านค้าก็ปิดตัวมาเยอะแยะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เราจำเป็นจะต้องขายทางอากาศแล้ว
ค่ะใช่
อ่าจิ้มโทรศัพท์เลยนะคะใครอยากซื้อมาที่ดูที่ร้านค้าออนไลน์เรือนแก้วนะคะเราจะแชร์ลิงก์ไปให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆในเฟซในไลน์
อืม ใช่ค่ะว่า
นะคะค่ะ
ขวดนี้มันราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ค่ะ นอกจากซื้อแล้วคุณยังมีรายได้ด้วยนะเราแบ่งปันผลกำไรด้วยนะ
ถ้าใครสนใจอ่าใช่ อ่าใช่ค่ะ
อ่าซื้อน้ำมันเรือนแก้วแล้วยังมีกำไรกลับไปอีกนะคะในร้านค้าออนไลน์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็อ่าหวังว่าอ่าในยุคสถานการณ์อย่างนี้นะคะฝากน้ำมันเหลืองเรือนแก้วนะคะให้ พอมีรายได้กันช่วยจุนเจือกัน
ช่วงปีใหม่เออ
กันไป อ่ะ
ช่วงปีใหม่ซื้อไปฝากลูกเออคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะพี่เรือนแก้วเนาะเออ
ค่ะฝากคุณพ่อใช่ฝากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะปีใหม่เป็นของขวัญเป็นของขวัญนะคะสูตรดม
เป็นของฝากที่ดีเลยค่ะ
หัวดมเมียหอม
เออ
<laughs> หอมกันทั้งบ้านนะคะค่ะท่านผู้ชมดิฉันก็หวังว่าสิ่งที่
ทั้งบ้าน
สมองคนไทยคิดขึ้นมานะคะคิดขึ้นมาด้วยสมองของพี่หมอสาเมธ
โครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน
ค่ะเราก็ช่วยอุดหนุนกันนะคะแล้วก็มาช่วยกระจายใครขายก็ยังให้กำไรอีกให้กำไรมีรายได้เกิดขึ้นอีกเราไม่เอาเฉพาะเรากำไรเนี่ยเราจะแบ่งปันกำไรทุกคนที่มาบริการใช้ไอ้น้ำมันเรือนแก้วของเราพี่หมอมีอะไรจะฝากอีกไหมคะเชิญค่ะ
แจกยาดม
ก็
อ่า
ช่วยกันดูแลนะครับผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะ
อ่า
ก็ ช่วยกันส่งเสริมอุตสาหกรรมครัวเรือนนะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำนี้ไม่มีมลพิษไม่มีมลภาวะนะไม่มี
อ่า
อะไรที่เป็น ของเสียไม่มีฮะ
อ่าค่ะ
ดีมากฮะขอบคุณครับ
ค่ะก็นี่แหละ อ่ามันสมองของพี่เขานะคะเขาฝากมันสมองไว้ต่อๆพวกเรานี่นั่งนั่งทำนี่รู้กันหมดเลยนะสูตรไหนเป็นสูตรไหนเนี่ยพี่ๆก็รู้กันก็ถือว่าเป็นอาชีพเป็นมันสมองที่พี่เขาอ่าฝากไว้นะคะอ่าท่านไม่หวงมันสมองนะคะก็มามาช่วยกันอ่าขายสินค้าทุกอย่างก็จะทำให้
ถึงได้บอกว่าจะ
กระเตื้องเศรษฐกิจหน่อยว่างั้นเถอะดีกว่าไม่มีอะไรจะกินก็ขายไปก็พอได้นะพอได้ซื้อกับข้าวกับปลากันไปนะคะ
ก็ออกไปไหนไม่ได้
ถ้าท่านผู้ชมช่วยอุดหนุนก็เนาะมันก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะคะเรือนแก้วก็ขอฝากนะคะฝากจริงๆว่าน้ำมันเหลืองเรือนแก้วนะคะ จะสร้างรายได้ด้วยแล้วก็เป็นน้ำมันที่สามารถทำให้ท่านผู้ชมก็ชื่นใจอ่ะนะคะหอมชื่นใจเคล็ดขัดยอกนิ้วล็อกนิ้วอะไรอย่างเหมือนที่หมอพูดนั่นนะคะก็ ตอนนี้ก็
สูดดมและอารมณ์ดีด้วยนะคะ
สูดดมอารมณ์ดี <laughs> สูดไปผัวสูดผัวดมเมียหอมเพื่อนดมเพื่อนหอมนะคะท่านผู้ชมก็
<laughs>
วันนี้มีโอกาสได้มา พูดคุยทีวียี่สิบสี่นะคะก็ ขอบคุณ ท่านผู้ชม แล้วก็ฝากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะและปีใหม่นี้ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพนะคะเดินทางไปต่างจังหวัดกลับบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยความ ปลอดภัยนะคะและปีใหม่ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความสุขโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ไปเลย
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นได้ไหมมันสั้นไปไหม